สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับน้องโมเอะจังเช่นเคยนะคะ วันนี้ปอก็จะมาเล่น อี พี ที่เท่าไหร่แล้วนะจำไม่ได้แล้วนะคะ แต่ก็น่าจะใกล้ถึง อี พี ที่สิบแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะปอก็ได้คัดเลือกนะคะมาทั้งหมดสี่คนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ปอจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปสุ่มเข้าบ้านของแฟนคลับกันนะจ๊ะ มาดูว่าวันนี้เนี่ยพวกเรานะคะจะเจอเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะคะ มาเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะสำหรับน้องคนที่หนึ่งนะคะ ก็คือน้องคนนี้เลยจ้า โอปอครับ ขอหลายครั้งแล้วค่ะ หนูชื่อว่าจินจินนะคะ อายุแปดขวบนะคะ โอ้โห อายุแค่แปดขวบเองนะ แต่ว่าสร้าง ไอ ดี เนี่ยเป็นแล้วนะคะทุกคน คือในคอมเมนต์นะคะ น้องเขาก็ไม่ได้บอกรายละเอียดของบ้านเท่าไหร่นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูฝีมือของน้องจินจินกันนะคะ ว่าจะน่ารักแค่ไหนนะคะ หวังว่า ไอ ดี ของน้องเขาปอจะไปได้นะ เพราะว่าอยากเห็นนะคะทุกคน อุ้ย น้องจิน ไอ ดี ของน้องจินน่ะ มันไปไม่ได้อ่ะ แต่ว่าปอก็ใส่ตัวเลขนะคะ ตรงหมดทุกตัวแล้วนะคะ เพื่อนๆ ขอลองอีกรอบหนึ่งนะคะว่าจะไปได้ไหม อุ้ย โอ้โห ไอ ดี ของน้องจริงๆนะคะ คือไปไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าน้องเนี่ยให้ตัวเลขปอมาผิดก็ได้นะคะ ทุกคนดูดิ ไอ ดี แรกนะคะ คือก็แบบมาเฟลแล้วนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ งั้นเดี๋ยวปอขอข้ามไปเป็น ไอ ดี ของคนที่สองเลยแล้วกันนะคะ เพื่อความรวดเร็วเนาะ พี่โอปอคะ ไปเที่ยวสวนน้ำของหนูหน่อยนะคะ ชื่อสวนน้ำว่าสวนน้ำพาเล่นค่ะ หนูชื่อว่าไออุ่นนะคะ อายุสิบขวบ อุ้ย ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่จะจัดให้เลยนะคะ น้องไออุ่นเนาะ จะไปได้ไหม โอ้โห โอเค ไอ ดี นี้ผ่านค่ะ ไปรอดนะคะ สำหรับชื่อ ไอ ดี นะคะ คือสวนน้ำพาเล่นนะคะ ไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงฮะ เดี๋ยว อันนี้คือ ถึงแล้วเหรอ สวนน้ำพาเล่นนะจ๊ะ ก็คือจะเป็นสวนน้ำที่อยู่ในบ้านของเรานี่แหละค่ะทุกคน ไหนมาดูซิเอ่มอันนี้คือเป็นห้องผู้จัดการนะคะ ก็คือเราเข้ามาได้ไหมอ่าเราเข้ามาได้นะคะ คือเป็นห้องที่เหมาะสำหรับผู้จัดการเท่านั้นนะ ภายในห้องนะคะก็จะมีผ้าม่านเนาะ เปิดปิดได้ค่ะ แล้วก็จะมีนี่เลยแอร์ค่ะ ช่วงนี้คืออากาศค่อนข้างร้อนใช่ไหม แล้วก็มีชั้นหนังสือนะคะ ที่สำคัญคือมีโน้ตบุ๊กนะคะ เอาไว้ทำงานด้วยนะ โอเคครับผม ไหนขอดูซิ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นที่เก็บเงินหรือเปล่า หรือไม่ก็อาจจะเป็นที่เอาไว้ตรวจบัตรตอนขาเข้านะคะ ไหนขอดูหน่อยซิ ชเวมบอมแบมบอมแบมอันนี้คือเป็นสวนน้ำขนาดเล็กนะคะทุกคนแล้วก็ตรงนี้นะคะมีบันไดด้วยโอ้ สนุกจังเลยอะโอ้โห ฟินฟินนะคะอากาศก็ดีนะคะเนี่ยแล้วก็จะมีห้องน้ำตรงนี้ด้วยนะคะทุกคนฮะอ๋อไม่ใช่เป็นห้องล้างตัวค่ะอ๋อนี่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 สักครู่นะคะขอล้างตัวก่อนนะจ๊ะเป็นไงก็คือจะมีฝักบัวนะคะในห้องนี้เนี่ยถึงสามอันเลยนะคะโอ้เก๋อยู่นะเท่าที่ปอดูแล้วเนี่ยตรงนี้นะคะจะมีบ่อเนี่ยเอาไว้เล่นน้ำนะคะประมาณสามอันเนาะจะมีอันใหญ่อันกลางแล้วก็อันเล็กค่ะทุกคนเราสามารถที่จะเลือกได้เลยนะคะอันนี้คือหมดหรือยังหมดแล้วหรอโอเคค่ะและนี่นะคะคือผลงานของน้องไออุ่นนะคะอายุสิบขวบเนาะตบมือเลยจ้า มาค่ะทุกคนเราไปหาคนต่อไปกันดีกว่านะคะจากน้องคนนี้เลยนะคะพี่โอปอคะไอดีนี้หนูสร้างเองค่ะหนูสร้างให้พี่โอปอเลยนะคะไปหน่อยเถอะค่ะอายุสิบเอ็ดขวบนะคะแต่ว่าน้องเขาไม่ได้พิมพ์ชื่อทิ้งไว้นะคะแต่ว่าเท่าที่ปออ่านเนี่ยน้องเขาหน้าแต่ชื่อว่ากัดจังนะคะหรือเปล่าจริงเหรอ เฮ้ยสร้างให้ปอเลยเหรอแบบนี้เนี่ยยิ่งอยากเห็นเลยนะคะทุกคนเราไปดูกันดีกว่าว่าน้องกัดนะคะเขาสร้างอะไรให้ปอนะอาจจะเป็นบ้านสีชมพูหรือเปล่านะไปดูกัน อู้ ฮะ เดี๋ยวนะเอาใหม่ขอลองใหม่นะคะ เฮ้ยไปได้แล้วนี่ไงบ้านสร้างเองค่ะรักพี่โอปอ แค่ชื่อไอดีนะคะก็แบบว่าใจฟูแล้วว่าอุ้ยน่ารักมากเลยค่ะอยากเห็นแล้วไปดูกันทุกคนชูเวมหู ถึงแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะ ดูประตูดิชอบสีประตูค่ะเพราะว่าสีประตูคือแบบน่ารักมากๆเลยนะที่นี่นะคะคือบ้านของดิฉันเองนะคะพอเราเดินเข้ามาจากด้านหน้าใช่ไหมเราก็จะเจอกับเต็นท์สีชมพูนะคะแล้วก็ตรงนี้เลยค่ะจะเป็นโต๊ะเอาไว้นั่งกินข้าวนั่งเมาท์มอยนะคะทุกคนอุ้ยอะไรอ่ะมีห่วงยางสีชมพูด้วยทุกคนน่ารักปะ อู้หูปอว่านะน้องกันนะคะน่าจะพยายามสร้างบ้านแล้วก็เป็นโทนสีชมพูนะเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะรู้ว่าปอเนี่ยชอบสีชมพูใช่ไหมอุ้ยน่ารักมากๆเลยไหนขอเข้าไปดูข้างในหน่อยแล้วกันนะคะโอ้ยดูดิน่ารักมากรู้สึกว่าตรงนี้นะคะน่าจะเป็นโซนห้องครัวนะคะเพื่อนๆดูการตกแต่งดิอ่างล้างมือคือแบบน่ารักอะนะคะแล้วก็จะมีเขียงด้วยนะคะอันนี้คือดิฉันเนี่ยกำลังต้มมาม่ากินอยู่นะคะโอ้โห แล้วคือดูจานดิเป็นการตกแต่งที่แบบว่าสร้างสรรค์นะทุกคนเก๋อะตรงนี้นะคะก็จะมีโต๊ะนะคะเอาไว้นั่งกินข้าวด้วยนะคะแล้วคือดูบนโต๊ะดิมีการตกแต่งด้วยนะคะด้านนี้นะคะน่าจะเป็นโซฟาเนาะคือเป็นโซฟาที่เอาไว้นั่งพักแล้วก็เอาของเนี่ยมาวางได้นะคะทุกคนคือปอค่อนข้างชอบตรงนี้เลยนะคะเอ่อแล้วตรงนี้ล่ะคะอู้ อันนี้น่าจะเป็นโซนเอาไว้นั่งดูทีวีนะแล้วก็จะมีเปียโนด้วยนะคะจะบอกว่าโซฟาแล้วก็พรมอ่ะสีโคตรน่ารักเลยนะทีวีนะคะจอโคตรใหญ่อ่ะสะใจเลยนะคะส่วนด้านนี้นะคะก็น่าจะเป็นตู้หรือเปล่านะคะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ๊ยอันนี้หรอว้าวทุกคนน่ารักมากปอว่านะห้องเนี้ยคือห้องของปอก็คือจะเป็นห้องนอนพักผ่อนนะคะแล้วที่ปอรู้สึกว่าเฮ้ยแบบใจฟูอ่ะก็เพราะว่าโทนของใช้ในห้องนะคะคือเป็นโทนสีชมพูอ่อนๆพาสเทลพาสเทลหน่อยอ่ะทุกคนอุ้ยโดนใจอ่ะนี่เลยค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นเตียงนอนของฉันเองนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะเปิดปิดผ้าม่านได้ด้วยนะคะโอ้โหดูดิตรงเนี้ยน่าจะเป็นโซนที่เอาไว้นั่ง cast เกมแน่ๆเลยอะส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีชั้นนะคะเอาไว้วางตกแต่งของด้วยนะคะว้าวดูห้องน้ำดิโคตรมินิมอลเลยอะโหยมีอ่างล้างหน้าล้างมือนะคะแล้วก็จะมีเครื่องซักผ้าด้วยนะคะมีโถส้วมเนาะสิ่งนี้คือ มีอ่างอาบน้ำแล้วก็มีฝักบัวหนึ่งอันนะคะพร้อมกับมีโน้ตบุ๊กหนึ่งอันนะคะเฮ้ยอันนี้คือเก๋นะก็สมมุติว่าเราเนี่ยกำลังเอิ่มแช่น้ำใช่ไหมเราก็สามารถที่จะเปิดหนังเนี่ยเอาไว้ดูก็ได้นะคะหรือไม่ก็อาจจะเอาไว้เปิดเพลงฟังแล้วก็อืมแช่นงแช่น้ำไปอะไรแบบนี้นะคะทุกคนอุ้ยน่ารักก้าน้องการ์ดไหนขอขึ้นไปดูชั้นสองหน่อยสินี่ดูสิมันคือต้นคริสต์มาสใช่ไหมเอ่ยตรงนี้นะคะสามารถที่จะนั่งรับลมชมวิวแล้วก็นั่งทำงานตรงนี้ได้ด้วยนะคะหุยดีอ่ะแล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นชั้นวางของนะคะอันนี้คืออะไรอ่ะเอ่อมีโซฟาหนึ่งอันนะคะแล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้าตรงนี้ด้วยนะคะถัดมาก็จะเป็นอ๋อ ปอรู้แล้วว่าตรงเนี้ยคืออะไรคิดว่าน่าจะเป็นโซนที่เอาไว้แต่งตัวค่ะเพราะว่าตรงชั้นพวกนี้นะคะน่าจะเป็นชั้นที่เอาไว้เก็บเสื้อผ้าแล้วก็พวกของผู้หญิงอะแกโอ้ยแล้วดูดิไดร์เป่าผมคือแบบสีน่ารักมากนะคะคือเป็นธีมที่แบบว่าเหมาะกับปอมากๆเลยนะคะโอ้โหชอบชอบชอบ คิดว่าก็น่าจะหมดแล้วนะคะเป็นบ้านในฝันของปอเลยเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่ามีทุกอย่างที่พร้อมเพรียงเลยนะคะแล้วก็หรูหราด้วยนะคะเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวปอจะพาไปดูของคนต่อไปกันนะคะจากน้องคนนี้เลยนะคะพี่โอปอคะไปดูไอดีหนูหน่อยนะคะเป็นร้านขายชายสี่หมี่เกี๊ยวนะคะชื่อว่าฟ้าใสค่ะอยู่ป สี่นะคะว้าวอยู่ป สี่เลยเหรอลูกโอเคเลยเดี๋ยวพี่จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูไอดีของฟ้าใสกันนะคะเฮ้ยไปได้ด้วยนี่เลย ไอ ดี ชื่อว่าชายสี่ค่ะทุกคนไปดูกันว่าจะน่ากินไหมนะโอเคครับผม เหมือนว่าเราจะต้อง วิ่งอ้อมไปนะคะแต่ว่าเมื่อกี้นี้เนี่ยแอบเห็นแล้วแหละเฮ้ยเฮ้ยโอ๊ยกำลังหิวข้าวพอดีเลยอะอยากกินชายสี่หมี่เกี๊ยวพอดีเลยหูยเหมือนว่าข้างหน้าปอนะคะจะมีร้านมาเปิดใหม่เลยอะนี่ไงมีป้ายนะคะขึ้นเบอร์เลอร์เลยค่ะว่าชายสี่นะจ๊ะนี่ไงชายสี่บะหมี่เกี๊ยวนะคะโอ้ยน่ารักอะเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเก๋อะทุกคนคือเป็นร้านที่แบบว่าไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่ซ้ำใครเลยนะคะมันเป็นรถเข็นน่ะเออแบบไอเดียอย่างเก๋เลยอะทุกคนแล้วก็จะมีป้ายนะคะเขียนตัวเบลเลอร์เลยนะคะว่าชายสี่นะขอบะหมี่ชายสี่หมี่เกี๊ยวนะคะสองจานค่ะพอดีว่ากำลังหิวเลยนะคะโอ้ยแล้วก็จะมีโต๊ะนะคะเอาไว้นั่งกินด้วยนะแต่ปอชอบไอเดียของน้องเขาว่าเออคิดได้ไงอ่ะเก๋นะเนี่ยไม่คิดเลยว่าจะมีคนนะคะเอารถเข็นน่ะมาทำเป็นที่ขายบะหมี่อ่ะทุกคนเออ สร้างสรรค์น่ะอันนี้คือตบมือให้เลยนะจริงเอาละค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะวันนี้นะคะปอก็ได้พาเพื่อนๆเนี่ยมาเที่ยวชม ไอ ดี ของน้องๆกันนะคะก็วันนี้เนี่ยมีแค่สามคนเท่านั้นนะคะที่สามารถไปได้นะคะแต่ว่า ไอ ดี ของน้องคนแรกคือไปไม่ได้นะคะก็ไม่เป็นไรเนาะอ่ะถ้าเกิดว่าคลิปหน้านะคะอยากให้ปอเนี่ยไปเที่ยวชมนะคะก็อย่าลืมพิมพ์ ไอ ดี นะคะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะเดี๋ยวปอจะไปย้อนดูเนาะวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะขอตัวไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะบ๊ายบาย
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน